สวัสดีค่ะ สบายดีพี่น้องทุกคน มาพ้อกับอีวึงพึ่งวึงพึ่งวึงอีกแล้ว มื้อนี้อีวึงสิมานึ่งไก่พี่น้อง นึ่งไก่เหนียว เฮ็ดจั่งใดบ่ให้มันเหนียวพี่น้อง ขั้นตอนแรกอีวึงก็สิมาตำตะไคร้กับกระเทียม ตำพอหยาบๆ นี่ล่ะพี่น้อง แล้วอีวึงก็ใช้มือนะพี่น้อง อีวึงบ่สนใจนะความสะอาด ความบ่สะอาดเด้อพี่น้อง อย่ามาถือสาอีวึงเด้อพี่น้องเด้อ ปรุงด้วยน้ำปลา แล้วก็รสดี แล้วก็ฉีกๆ ใบมะกรูดลงไปเด้อพี่น้อง จากนั้นก็เอาไก่ลงมาคลุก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 คลิกคลุกคลิกคลุกคลิกคลุกคลิก แล้วอีวึงก็จะเหยาะไอ้นั่นลงไปสักหน่อยนะพี่น้อง ซีอิ๊วขาวนะพี่น้อง เพื่อความหอม มันสิหอมห่วยๆ เลยเด้ เวลานึ่งแล้วใส่ซีอิ๊วขาวนี่ โอ้ย พี่น้อง ลองเบิ่งเด้อ คลุกคลุกคลุก อันที่เหลือก็ยัดใส่ฮูดากมันพี่น้อง ยัดใส่ฮูดากมันเด้อ ที่เหลือนั่น คลุกคลุกให้มันเข้ากัน นี่ อันพระเอกที่ว่าเฮ็ดจั่งใดบ่ให้มันเหนียวนะพี่น้อง นี่พระเอกของเฮานี่ เฮาก็มาปาดปาดปาดสับปะรด บ่ใส่หลายดอกพี่น้อง สับปะรดก็ได้ ใส่นิดหน่อย ใส่นิดๆ หน่อยๆ อีวึงปาดเอาไปกินทำงานกับหมู่ซั่นน่ะว่า ที่เหลือนี่ บีบบีบเอาแต่น้ำมันเด้อพี่น้อง บีบบีบเอาแต่น้ำมันก็ไปทาทาทาใส่ตัวไก่ คลุกคลักคลุกคลิกคลุกคลักคลุกคลิกไปเรียบร้อย ทาเรียบร้อยแล้วก็เอามานึ่งนะพี่น้องเด้อ นี่ ฝาปิด นี่ ผ่านไปครึ่งชั่วโมง แทนแทนแทน พุ้นน่ะหนังแตกพี่น้อง เปื่อยไวเป็นไว คักขนาดเลยพี่น้อง ฉีก กินกับข้าวเหนียวเนี่ย แล้วอีวึงก็สิมาเฮ็ดแจ่วมะเขือเล่นได้มื้อนี้ อีวึงก็ปิ้งใส่กระทะนี่แหละ มะเขือเล่นก็ได้ เนี่ย มะพริกเฮาคั่วแล้วเรียบร้อย มะพริก กระเทียม แล้วก็หัวหอม ตำตำตำบักพริกกระเทียมกับหัวหอมก่อนเด้อพี่น้อง อย่าฟ้าวตำบักเขือเล่น บ่นั้นมันสิดีดใส่ตาเด้อพี่น้องเด้อ อย่าหาว่าอีวึงบ่เตือน ตำแล้วก็บักเขือเล่นลงไป ยวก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  จากนั้นเราก็มาปรุงด้วยน้ำปลา น้ำปลาแดก แล้วก็ผงนัว ใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่หลายผมหล่นเด้อพี่น้อง อย่าหาว่าอีวึงบ่เตือนอีกเด้อ ยวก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  เปิด เป็นตาแซ่บขนาดเลยพี่น้อง คุยด้วยข้าวเหนียวคำใหญ่ๆ นะพี่น้อง เอ้ย บายข้าวนะ เอ้ย กินกับจี่หนังก็แซ่บเลยเนาะ โอ้ย กินกับหยังก็แซ่บนะ แจ่วบักเขือเล่นนี่นะ นี่พี่น้อง อาหารอีวึง ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ